เฮ้ยท้อ ท้อจริงๆ
ไม่ท้อ
ท้อท้อมาก
ไม่ท้อ
จะไม่ให้ท้อได้ยังไงงานก็ไม่มีทำ ลูกก็จะเกิด แม่ก็ป่วยข้านี่แหละกำลังจะตาย
ต้องไม่ท้อ
พี่ถึงเราจะเป็นคนตำบลท้อแท้เราก็อย่าท้อแท้เหมือนชื่อตำบลนะคะเข้าใจไหมคะ พอตำบลท้อแท้ของเรามีกองทุนจัดสวัสดิการชุมชนตั้งแต่แรกเกิดจนวันตายตาย
หือมันจะเป็นไปได้ยังไงมีแบบนี้ด้วยหรือ
สวัสดิการแรกเกิดทำขวัญเด็กแรกเกิดห้าร้อยบาทแม่นอนโรงพยาบาลได้คืนละหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินห้าคืนสวัสดิการด้านเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลได้คืนละหนึ่งร้อยบาทไม่เกินสิบคืนต่อคนต่อหนึ่งปีค่าพาหนะไปหาหมอสถานีอนามัยหนึ่งร้อยบาทค่าพาหนะไปหาหมอโรงพยาบาลอำเภอสองร้อยบาทค่าพาหนะไปหาหมอโรงพยาบาลจังหวัดสามร้อยบาททั้งสามแห่งรวมกันมีสิทธิ์ได้รับไม่เกินสามครั้งต่อหนึ่งปีส่วนพี่ถ้าตาย
หืม
ครอบครัวของพี่จะรับไปเลยสูงสุด สองหมื่นห้าพัน
ถ้าพี่ต้องการได้รับสวัสดิการแบบนี้บ้างจะให้ทำยังไง
ไม่ยากเลยค่ะเริ่มแรกต้องเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของกองทุน ต้องเป็นประชากรภายในตำบลต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแรกเข้ายี่สิบบาทเป็นค่าสมุดและค่าสมัครต้องจ่ายเงินเพื่อจัดสวัสดิการปีละสามร้อยหกสิบห้าบาทเฉลี่ยตกวันละหนึ่งบาทเท่านั้นอีกส่วนหนึ่งมาจากการสนับสนุนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนที่ช่วยในเรื่ององค์ความรู้การดึงภาคส่วนต่างๆเข้ามาร่วมมือในการจัดสวัสดิการหนึ่งปีมีการฝากสองครั้งครั้งแรกเดือนมกราครั้งที่สองเดือนกรกฎาคมและทุกวันที่ยี่สิบห้าของเดือนจะมีการประชุมคณะกรรมการเพื่อรายงานรายรับรายจ่ายเพื่อความโปร่งใส
ไอ้ทิศเรายังมีธนาคารไก่ไข่
ฮะ
สู้ภัยโควิดด้วยนะ
โครงการนี้มันดียังไง
เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดในประเทศไทยทุกคนได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นไม่ว่าจะด้านอาหารไม่ว่าจะค่าแรงงานค่ารายได้ต่างๆฉะนั้นในส่วนนี้ตำบลท้อแท้ของเราก็ได้มาคิดร่วมกันว่าเราจะทำยังไงเราจะมีอาหารกินกันโดยอย่างยั่งยืนเราก็ได้ตกผลึกในความคิดว่าเราน่าจะทำเรื่องอาหารที่มันจะอยู่ยั่งยืนด้วยการคิดว่าเราน่าจะนำไก่เอามาเลี้ยงจากนั้นก็คิดกันต่อว่าถ้านำไก่เอามาเลี้ยงทุนเรามาจากไหนทีนี้ทุนเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนหรือเรียกว่าพอช.ให้การสนับสนุน สี่หมื่นห้าพัน บาท เพื่อมาดำเนินการ ฉะนั้นแนวคิดในส่วนตรงนี้วิธีการดำเนินการจะทำยังไงก็มาปรึกษาหารือกัน ทีนี้เราก็ตกผลึกว่าถ้าวิธีการทำน่าจะทำเป็นธนาคารไก่ หลังจากนั้นคำว่าธนาคารไก่ถ้าเราแจกไก่ไปแล้วมันก็หมด แต่ถ้าเราจะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป เราก็มาคิดว่าถ้าเช่นนั้นเราแจกไก่ไปแล้วเราก็ขอไข่คืน สิบ ฟองต่อหนึ่งตัว เมื่อเราได้ไข่มาแล้วเราก็จะนำมาขาย แล้วก็ไปซื้อไก่มาแจกต่อ และทำให้คนชุมชนท้อแท้มีอาหารที่มั่นคงและก็ยั่งยืนในอนาคต
เป็นไง ฟังแล้วหายท้อแท้ไหม
หาย หายเป็นปิดทิ้งเลย เข้าใจแล้วไม่ท้อแล้ว ไหนไม่สมัครอยู่ไหน เอามาเลย
นี่คือตัวอย่างของการแก้ไขปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องของคนตำบลท้อแท้แต่ไม่ท้อถอย เพราะพวกเราร่วมกันสร้างสวัสดิการของชุมชนขึ้น ภายใต้การสนับสนุนของคอช และเรายังมีอีกหลายโครงการที่จะพาพวกเราชาวชุมชนตำบลท้อแท้ ให้บรรลุเป้าหมายตามสโลแกนที่ว่ากินอิ่มนอนอุ่นหุ่นดี